วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกค่ะมีความสำคัญ เนื่องจากว่าการเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อ HPV เป็นหลักเลย ซึ่ง HPV เนี่ยเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดทั้งมะเร็งปากมดลูก มะเร็งอวัยวะเพศ มะเร็งช่องคลอด มะเร็งทวารหนักได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะ เนื่องจากสาเหตุหลักคือการติดเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนจะเป็นการป้องกันการติดเชื้อไวรัสทำให้ป้องกันการเกิดมะเร็งตามมาได้ค่ะ ในช่วงอายุ 9-25 ปีค่ะ โดยประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยจะค่อนข้างดีในคนที่ไม่เคยได้รับเชื้อมาก่อน หรือว่าก่อนการมีเพศสัมพันธ์ค่ะสำหรับคนที่เคยได้รับเชื้อ HPV ไปแล้วค่ะ วัคซีนเนี่ยยังมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีในการป้องกัน แต่อาจจะไม่เท่ากับคนที่ไม่เคยได้รับเชื้อมาก่อนสำหรับคนที่เคยได้รับเชื้อ HPV มาแล้วก็สามารถฉีดวัคซีนชนิดนี้ได้ค่ะ เนื่องจากสาเหตุการเกิดมะเร็งปากมดลูกค่ะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV หรือว่า Human Papilloma Virus ค่ะ ซึ่งไวรัสตัวนี้เป็นสาเหตุหลักในการทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก มะเร็งช่องคลอด มะเร็งทวารหนักได้ค่ะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย เพราะฉะนั้นการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโดยวัคซีนจะเป็นการป้องกันการเกิดมะเร็งในอนาคตได้ค่ะโดยวัคซีนจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ โดยชนิดแรกเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สายพันธุ์ ซึ่งสายพันธุ์ที่ป้องกันในวัคซีนชนิดนี้ก็จะเป็นการป้องกันไวรัส HPV สายพันธุ์ที่ 16 กับ 18 ซึ่งเป็นไวรัสสายพันธุ์หลักที่ทำให้เกิดมะเร็ง ซึ่งตัวนี้จะสามารถฉีดได้ในเด็กผู้หญิงค่ะ อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นชนิด 4 สายพันธุ์ ซึ่ง 4 สายพันธุ์จะป้องกันการติดเชื้อ HPV สายพันธุ์ที่ 16 18 ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็ง รวมถึงสามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์ที่ 6 กับ 11 ด้วย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดหูด อย่างเช่นหูดหงอนไก่ค่ะ ซึ่งวัคซีนชนิดนี้สามารถฉีดได้ทั้งในเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายค่ะ ส่วนชนิดล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย HPV สายพันธุ์ที่ 16 18 ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็ง รวมถึงป้องกันหูดหงอนไก่ในชนิดที่ 6 กับ 11 ค่ะ ส่วนสายพันธุ์ที่ได้เพิ่มเติมหรือว่าครอบคลุมการติดเชื้อไวรัสมากขึ้น ก็จะเป็นไวรัสในสายพันธุ์ที่ 31 33 45 52 58 ค่ะ ซึ่งสามารถครอบคลุมการติดเชื้อได้มากขึ้น ประสิทธิภาพก็มากขึ้น แต่ว่าทั้ง 3 ชนิดนี้สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้ถึงมากกว่า 95% ขึ้นไปค่ะ ซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างดี สำหรับเด็กผู้ชายนะคะ ทุกคนก็จะคิดว่าสำหรับเด็กผู้ชายเนี่ยอาจจะไม่มีความจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก แต่ในความเป็นจริงแล้ว วัคซีนมะเร็งปากมดลูกหรือว่าวัคซีน HPV อะค่ะ สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งอวัยวะเพศได้ในเด็กผู้ชาย รวมถึงป้องกันหูดหงอนไก่ได้ เพราะฉะนั้นฉีดวัคซีน HPV ในเด็กผู้ชายเนี่ยจะต้องฉีดเป็นชนิดที่เป็น 4 สายพันธุ์กับ 9 สายพันธุ์ค่ะ